นักน้องนักศึกษาก็ไปกันเต็มบริเวณเสาธงลานเทาเพื่อแสดงออกถึงเสรีภาพ
การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลให้เกิดวิถีใหม่หรือ New Normal ไปทุกภาคส่วน ทั้งพฤติกรรม การใช้ชีวิตไปจนถึงการทำงาน โดยเฉพาะตลาดแรงงานที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ครับผมบอกแล้วรถมันจะถูกยึดแล้วครับแท็กซี่ผมบอกตรงนะส่งเดือนละสองหมื่นกว่านะครับ และภาวะเศรษฐกิจนี้ผมว่าหาเงินหมื่นหรือเงินห้าพันก็ยังยากเลย
ไม่รู้คนเราถ้ามันเป็นมันก็เป็นอ่ะ
คนตกงานในประเทศไทยจะสูงโดยเฉพาะเด็กจบใหม่ซึ่งปีนี้น่าจะมีถึงประมาณห้าแสนคนด้วยกันนะคะ
เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับสำหรับการรวมตัวของบรรดานิสิตนักศึกษาออกมาทำกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองในช่วงนี้ แต่คำถามสำคัญก็คือนี่เป็นปฏิกิริยาที่มีต่อการไม่พอใจคำวินิจฉัยยุบพรรคอนาคตใหม่หรือมันกำลังเป็นสัญญาณที่บอกอะไรมากกว่านั้น
เราจะชนะไปด้วยกัน